ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิว Lionel Messi เวอร์ชันล่าสุด เวอร์ชันสีเขียวนะแต่เป็นเวอร์ชันที่ ไม่ใช่เวอร์ชันที่ดีมันมากสักเท่าไหร่นะไม่ใช่เวอร์ชันที่แบบจะดีจะโหด มากสักเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ 99 อยู่นะอาจจะต่างจากเวอร์ชันอื่น พอสมควรหลังจากที่เทียบค่าพลังไปแล้ว นะแต่สไตล์เนี่ย แปลกปกติเมสซี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น playmaker ตัวสร้างสรรค์เกม นะฮะเมสซี่เนี่ยผมมีกี่เวอร์ชันวะมีไม่เยอะ เมสซี่ ID นี้ อ่ะเมสซี่ตัว Ambassador Pack เนี่ยมันจะเป็น playmaker ตัวสร้างสรรค์เกม นะฮะ มีเวอร์ชันไหนอีกที่เป็นเมสซี่เวอร์ชันฟรี เวอร์ชันฟรีเนี่ย ก็เป็น สไตล์แบบพักบอลเป็นกองหน้าที่คอยพักบอลแล้วก็จ่ายให้เพื่อนได้ยิงนะฮะเมสซี่ น่าจะมีแค่นี้ว่ะ นะฮะ แต่เวอร์ชันนี้มันจะเป็นสไตล์ของผู้ที่วิ่งขึ้นหากรอบ หาช่องในกรอบเขตโทษได้ดีนะครับผมโอเคมานะฮะ stat นะครับผมเกมรุก 82 ball control 8 ball control 93 เลี้ยงบอล 90 และบวกกับตัว 90 ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเลยนะฮะดีเลยส่งสั้น 88 เปิดบอล 82 จบสกอร์ 90 นะรุนเตะ 87 ความโค้ง 89 ก็ยิงได้ปั่นโค้งได้เหมือนเดิมนะแต่อาจจะไม่ได้แบบดีเหมือนเวอร์ชันอื่นน่ะนะแต่เวอร์ชันนี้ก็ดีแต่ดีไม่เท่าเวอร์ชันอื่นอาจจะ drop ลงมานิดหน่อย นะครับผม speed ช้าอยู่แล้ว speed ต้น 82 balance 90 แล้วก็ stamina 77 71นะฮะ ก็ เป็นเวอร์ชันที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแหละนะครับผมนะถือว่าไม่ได้ตกมากสำหรับเมสซี่นะไม่ได้ตกมากอยู่ในเกณฑ์ 99 อยู่นะฮะ skill double touch ปั่นโค้งชิปบอลนะยิงลูกฮุกยิงไกลนะ ยิงโดยไม่ต้องจับบอลเล่นบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่องจุดโทษกัปตันแล้วก็ skill ยิงก็เยอะเหมือนเดิมนะเวอร์ชันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันที่ยิงได้เยอะนะครับผมเพราะว่า skill สไตล์เนี่ยเหมาะกับการยิงนะครับผมสำหรับเมสซี่นะเวอร์ชันนี้นะซึ่งเป็นสไตล์ที่น่าจะมีโอกาสหาช่องให้ตัวเองได้ยิงได้เยอะ นะครับผมโอเคประมาณนี้ไปลงสนามกันดีกว่านะครับผมไปฮะโอเคผมมา เกมแรกสำหรับเลโอเนลเมสซี่เวอร์ชันนี้นะเมสซี่เวอร์ชันนี้น่าจะมีโอกาสได้ยิงเยอะกว่าเวอร์ชันอื่นด้วยแหละเพราะว่าสไตล์เนี่ยเหมาะกับการยิงที่ไม่ใช่ตัวสร้างสรรค์เกมก็คือตัวที่วิ่งขึ้นกรอบเขตโทษเพื่อหาช่องยิงโดยเฉพาะนะฮะมาแต่ stat เนี่ยอาจจะได้ดูไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ไงนะแต่สไตล์เนี่ยเหมาะกับการยิงเนี่ยใครที่ชอบใช้เมสซี่เพื่อการยิงเนี่ย น่าจะโอเคนะเวอร์ชันนี้มาครับผมนะที่เมสซี่ พลิกพลิกเปิดซ้ายแหมไม่ถึงติดบล็อกครับผม เลโอเนลเมสซี่ ฝากไปได้ไหม ยังทันอยู่นะ ยังทันอยู่นะ ไป ไปไม่ได้เร็วมากนะแต่ไปกับบอลได้ค่อนข้างดีพลิกพลิกไป มา ให้คิมมิก คิมมิก มาให้เมสซี่ถึงยิงเรียบร้อยนี่ไงเอาแล้วครับผม บอกเลยเวอร์ชันนี้เน้นยิงค่อนข้างเยอะเพราะว่าตามสไตล์ นะเพราะว่าตามสไตล์ถ้าเป็นสไตล์ playmaker ตัวสร้างสรรค์เกมเนี่ยมันจะเน้น assist มันจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ยิง แต่เวอร์ชันนี้เนี่ย โอกาสยิงเยอะ นะฮะตามสไตล์เลยครับผมวิ่งขึ้นหาช่องในกรอบเขตโทษได้ดี ตามนี้เลย ไปแบบไปเจซุดดิ เมสซี่ไปให้เอ็มบัปเป้ฝั่งนี้ ไปดึงรอก่อนดึงรอก่อนโดนแซะก่อน เจซุดฮะ เมสซี่แทงให้เจซุดสวยๆ ถึงขอเสาแรกเลยล่าการโอ้โห ยิงก็ได้จ่ายก็ได้ว่ะเวอร์ชันนี้นะโอเค ถึง stat จะไม่ได้โหดมากแต่สไตล์มันเนี่ยเอื้อกับการยิงมากนะ มาที่เมสซี่ฮะฝากคืนปาเป้ แทงมาที่จวาเมนี่ไปให้เมสซี่ไม่หลุดว่ะนะมีช่องอยู่นะแต่จ่ายไม่หลุดโอเคจบเกมครึ่งแรกครับผมก็ยิง1 assist 1สำหรับลีโอเนลเมสซี่นะฮะเป็นสไตล์ที่เหมาะการยิงนะเวอร์ชันนี้เน้นยิงจริงๆนะเน้นยิงเน้นยิง แต่จ่ายก็ยังดีอยู่นะเอาจริงๆคือมันก็ยังโหดอยู่ดีอะเมสซี่คือจะไม่ว่าจะเป็นเมสซี่เวอร์ชันไหนมันก็โหดอยู่ดี นะฮะก็ยิง ก็จ่ายได้สวยอยู่ดีแต่เวอร์ชันนี้นะก็จะเน้นยิงเป็นพิเศษนะเน้นยิงเป็นพิเศษมาเมสซี่ คือเมสซี่เนี่ยรออยู่แล้วแต่คนจ่ายเนี่ยไม่ค่อยจะดีป่ะเมสซี่ฮะ ฝาก เจซุสเปิดข้างฟากมาเลยครับผมเป้รออยู่ฮะ เป้ไป แต่จะจ่ายให้ใครยังไงเนี่ยยากเหมือนกันนะเมสซี่เหมือนเดิมพลิกพลิกพลิก ยิง คือกดปั่นแต่มัน มุมมันเข้าเท้าขวานะเมสซี่ฮะ ฝากไอ้เป้ฝั่งนี้ เมสซี่วิ่งแล้วเมสซี่วิ่งแล้ว จ่ายยากเหมือนกันนะไม่ถึงอีก โอ้จอยไม่นี่เกมนี้คือจ่ายให้เมสซี่ไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ป่ะเมสซี่ฮะ ให้เจซุส เจซุสแทงออกมาข้างๆไม่ถึงอีก โอ้โห เมสซี่ฮะ ไป ออกข้างให้ซอนฮึงมินถ้าจ่ายเมสซี่จะล้ำหน้าหรือเปล่า ไม่ล้ำถึงก่อนแต่มันบางว่ะนะจะเบียดสู้เขาก็ยากที่เตโอครับผมเมสซี่ฝั่งนี้รออยู่จะกระชากออกมาก็ไม่ได้อ่ะปั๊มมาได้แต่ไม่สุดอีกนะฮะโอเคจบเกมแรกนะครับผมช่วงครึ่งแรกเนี่ย ก็โอกาสเยอะแต่เกมครึ่งหลังเนี่ยเหมือนโดนบุกนะครับผม นะโดนบุกหนักก็เลยไม่ค่อยได้บอลแต่เกมนี้ทำได้ ผมว่าดีสุดในทีมแล้วนะครับผมยิง1 assist 1สำหรับเลียเนลเมสซี่นะฮะดีสุดแล้วนะโอเค ก็จะเป็นเมสซี่แหละต้องได้ไปนะ 7.5 ในเกมนี้นะจังหวะยิงสวยๆจ่ายแม่นๆนะนี่คือลูกยิงนะลูกยิง โอ้โหคนจ่ายก็เหลือเกิน ปั่นด้วยซ้ายคมๆเหมือนเดิมลูกปงลูกปั่นคมๆเหมือนเดิมนะเวอร์ชันนี้มานะแล้วก็จะมีลูก assist ให้กาเบรียลเจซุสด้วยนะฮะลูกนี้เจซุสฝากเมสซี่แทงโอ้โหลูกนี้คือก็ต้องยอมอ่ะยิงคมกริบนะโอเคไปต่อเกมที่2กันนะครับผมไปฮะโอเคเกมที่ 2สำหรับลีโอเนลเมสซี่เวอร์ชันนี้นะครับเกมแรกทำได้ดีมากนะฮะยิงสวยจ่ายได้เหมือนเดิมปกติเลยเมสซี่ยังโหดเหมือนเดิมนะถึงจะ stat อาจจะไม่ได้สวยหรูเหมือนเวอร์ชันอื่นแต่ด้วยความที่เป็นสไตล์เนี่ยมันก็ทำให้มันเล่นได้แบบสบายๆนะไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับผมมาเมสซี่ฝากกาเบรียลเจซุสมาให้เมสซี่ไปออกข้างให้เอ็มบัปเป้ปัดมาไม่ถึงอีกนี่มาที่เมสซี่โอ้โหไม่ถึงอีกแล้ว นั่นคือใจเมสซี่เนี่ยติดตลอดนะครับผมเมสซี่ฮะได้บอลแล้วเจซุสโอ้โหเข้าข้างหลังเสียบอลอีกแล้วนะครับผมเจซุสเมสซี่ออกข้างไปก่อนละกันมีปาเป้รออยู่ปาดมาเมสซี่เอ้าจะยิงอยู่เลยเตะลมเฉยเลยเมสซี่ฮะกลับมาก่อนไปแล้วลูกนี้โดนเรียบร้อยไปดิตึงเปรี้ยบอกเลยว่าตึงเปรี้ยนะครับผมเกมนี้เอาดิมาดิทีเด็ดยังเป็นเมสซี่เหมือนเดิมนะครับผมโอ้โหนะฮะมาที่เจซุสฮะเมสซี่เอ็มบัปเป้รออยู่ดึงรอก่อนให้เจซุสมันไม่ถึงจริงว่ะเมสซี่ฮะเดี๋ยวโอ้โหคือถามว่าหลังแน่นไหมก็ถือว่าใช้ได้อยู่แต่มันมีช่องนะเห็นช่องว่าจ่ายได้นะแต่ไม่จ่ายปุ๊บโดนดักอะไรวะเมสซี่ฮะสับมาโอ้โหไปยากอยู่นะโอเคแต่ยังได้1ลูกนะครับผมจบเกมครึ่งแรกจากเมสซี่นะลูกปั่นสวยๆ balance ดีๆนะในเกมนี้แต่ก็ยังว่าแหละโอกาสยิงก็เยอะนะเกมนี้นะที่ไม่ใช่แบบเน้นจ่ายเอาข้างจ่ายเอาข้างแทงบอลทะลุช่องอย่างเงี้ยแต่ skill จ่ายก็มีนะแต่ว่าชั้นนี้ก็เน้นยิงเป็นหลักนะฮะเน้นยิงเป็นหลักหรือไม่ก็คือมันจะอยู่ในกรอบเขตโทษซะเยอะนะจะวิ่งขึ้นซะเยอะมาเจซุสฮะออกข้างก่อนแล้วกันซอนฮึงมินกระชากมาได้เมสซี่รออยู่แล้วเดี๋ยวแต่กดเบาไปหน่อยนะกดเบาเอ้าเอาจริงๆเมื่อกี้เจซุสยิงเองได้นะแต่ก็เมสซี่มันรออยู่แล้วไงนะมันเป็นตัวที่วิ่งขึ้นแบบสุดอะสุดกรอบอะนะเจซุสเหมือนเดิมให้เมสซี่เหมือนเดิมเมสซี่พลิกออกข้างไม่ได้ปะมาที่เจซุสฮะเมสซี่ฮะพลิกกลับมาให้เป้จังหวะพลิกตัวส่งเนี่ยยากหน่อยนะยากหน่อยเมสซี่เหมือนเดิมมาที่ฟาบินโญโอ้โห แม่งดักดีเหลือเกินนะฮะอาทิเมสซี่ ให้เจซุสจังหวะส่งมันไม่ค่อย
Played out to the right.
smooth สักเท่าไหร่อะคือจังหวะแบบ คือมันไม่ค่อย smooth ว่ะเวลาส่งอะนะ เนี่ยเจซุสหลุดมาแล้วผมมีเมสซี่อยู่ฝั่งนี้
Really nice passing.
ปาดมายิงเรียบร้อยไปดีโอ้โหนะคือมันวิ่งขึ้นแบบคือหาพร้อมยิงอะนะคือเวอร์ชันนี้คือพร้อมยิงตลอดเวลานะวิ่งไปแล้วนะขอแบบ ซ้ายคมด้วยนะ
Invitation was clear and it was accepted with the utmost glee.
ซ้าย คมไม่ต้องแรง เบาๆแต่คม
Messi really can't believe his luck.
นะ โอกาสไม่เยอะด้วยเกมนี้นะ ครับผม
He was allowed so much room.
สุดจริง มาที่เจซุสนะให้เมสซี่แทงไปให้สวยๆโอ้โหหลุดแบบหลุด
Now it's Gabriel Jesus.
จริงลูกนี้
That's a nicely measured pass.
แทงทะลุช่องนะ
Gets away from his opponents.
เจซุส ไม่เข้าเฉย โอ้โหเป็นไปได้นะมาที่เมสซี่เหมือนเดิม
Crisp and sharp.
มีคนวิ่งอีกแล้วซอนฮึงมิน
Son Heung-min.
ซอนรอเมสซี่ เมสซี่ถึง
Here's Messi.
แต่ไม่ได้ยิงนะครับผมตักได้ฮะโอ้โหชนกันเองเมสซี่ ฝากมาให้
Mbappe.
ปัปเป้ไปคืนไม่ได้ครับผมลูกนี้เล่นยากไปหน่อย
2 For a throw.
นะ เล่นยากไปหน่อยโอเคจบเกม ที่ 2โอ้
And that will be the final act.
โหเป็น2 เกมที่เมสซี่ไม่โคตรเด่นเลย
So they bask in their win, a genuinely professional performance and a result which is well deserved.
ว่ะ คือเป็นตัวที่ เน้นยิงจริงๆนะ เป็นตัวที่เน้นยิงจริงๆเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่เน้นยิงจริงๆนะ
Messi taking in the accolades, having been named man of the match,
โอกาสยิงเยอะ ไม่เชิงว่าเยอะแต่ยิงได้
and deservedly so.
คือโอกาสน้อยแต่ยิงได้อะ
Your reflections then, Jim?
นะ โอ้โห
There's a solidity about them, almost as if they set up not to lose and see how things unfold.
เกมนี้โอกาสยิง ประมาณ 2 ครั้งก็เป็น ประตูนะ สำหรับเมส ซี่ 7.5 เหมือนเดิมนะครับผม
That eases the pressure on the strikers, who can afford to be patient, and it's all paid off.
นะเฮ้ยก็มันก็ดี นะเวอร์ชันเนี้ย นะ stat อาจจะไม่ได้โหดแต่ตามสไตล์มันเนี่ย มันเน้นประตูใครที่ชอบ จับเมสซี่ยืนหน้าเป้าเนี่ยโคตร
Thanks to Jim Beglin, that's all we have time for.
เหมาะเลย
Good evening to you.
เวอร์ชันเนี้ยโคตรเหมาะแต่ถ้าจะจับยืนกลางรุกเนี่ยก็เหมาะเหมือนกันก็คือวิ่งขึ้นแบบสบายถ้าจับยืนปีกก็เหมาะเหมือนกันเป็นสไตล์ที่ผมชอบมากสไตล์เนี้ย นะเป็นพวกที่วิ่งขึ้นในกรอบเขตโทษดีก็คือ หาช่องให้ตัวเองได้ยิงอ่ะนะ โอเค และนี่คือลูกที่2นะครับผมเจซุสปาดกลับมาให้ยิงด้วยซ้ายคมๆนะ เป็นเวอร์ชันที่ยิงได้เยอะ นะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับรีวิวเลโอเนลเมสซี่ก็เกินคาดนะครับผมดีเกินคาดเลยนะตอนแรกนึกว่าจะแบบอาจจะแบบไม่ได้ดีเท่าเวอร์ชันอื่นซึ่งเวอร์ชันอื่นมันเป็นสไตล์พวกกองหน้าพวก สร้างสรรค์เกมแต่สไตล์เนี่ยมันเป็นสไตล์ที่วิ่งขึ้น ในกรอบเขตโทษหาช่องในกรอบเขตโทษได้ดีนะครับผมซึ่งเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่น่าเล่นเลยนะเวอร์ชันนี้โอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งเนี่ยนะครับผมวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย